NAKSU
แดง จากโคบูโด THAILAND ดาบิสุทธาหลวงมินบุรีกรุงเทพครับ สไตล์การชก Kendo แปลกมากครับ ก็คือเป็นนัก Kendo ที่มาชกมวย MMA นะครับ ได้คาราเต้4ดั้ง จิวยิตสึ1ดั้งครับ แล้วก็เป็นชินคังเงริว ชื่อของเขาก็คือ The Dark Ripper ครับ
ไม่พกดาบนะครับ
ดูมีรำด้วย
ซามูไรครับ แนวซามูไรเลยครับ
เขาว่าดาบอยู่ที่ใจครับ ครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ ฝ่ายน้ำเงิน จากทีมขุนศึกครับ นวปดลครับโทษครับนวปดลเย็นฤดี เป็นคนชุมพรนะครับ สไตล์การชก taekwondo ครับ ชื่อเขาคือยุทธบาทาครับ
เป็นหยังจังมาขอหมอลำหมอลำมาขอลำจังไหนแค่ฟังข่อยก็ยังบ่เข้าใจ แล้วข่อยสิลำได้บ่ฮิเนี่ยอะฮิปฮอปเพลงป๊อปก็ดี เพลงร็อกเพลงแรปก็มี
ทำท่าไม่ถูกเลยครับ
ผมสงสัยว่าฝ่ายแดงใส่ชุด เคนโดมาจะสู้ยังไงครับ
ไม่ทราบครับ การแต่งกายของ NAKSU นะครับ บางครั้งก็จะเป็นการเสียเปรียบนะครับ อันนี้เป็นการเสี่ยงของ NAKSU เองที่แต่งชุดที่ตัวเองต้องการนะครับ
เป็นความภาคภูมิใจของนักสู้
เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของ NAKSU ครับ
แล้วก็เป็นการให้เกียรติครูบาอาจารย์ด้วยเนี่ย
ถูกต้องครับ exactly
คนหนึ่งถนัดใช้ดาบคนหนึ่งถนัดใช้เท้า อะไรจะเกิดขึ้น
โอ้โห ครับ ผมรู้สึกว่าผมเห็นเงาอาจารย์ยิบมันแวบๆนะฮะ นี่มันมวยหยงชุนชัดๆสุดยอด ครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราเห็นมีคนใช้ศิลปะการต่อสู้ของตัวเองออกมาอย่างภาคภูมิใจด้วยครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับคุณจุน
เป็นการต่อสู้ที่หลากหลายดีครับ
มันซะ
มันประเด็นนะครับ ทางดาร์คริปเปอร์เขาวางแผนไม่ออกอาวุธหรือเปล่าครับยกแรก
เขาเรียกว่าสงบสยบเคลื่อนไหวโอ้โห
กรรมการยุติการสู้แล้วนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ ครับผม ขอเชิญนักสู้ที่กลางเวทีครับกลางเวทีครับ โอ้โห นี่ครับสุดยอดเสียงตบมือครับผม
คารวะอย่างผู้นอบน้อม
เอ้า ยิบมัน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  โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวอาจารย์ยิบไม่ใช่ เดี๋ยวขอ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ครับคุณดักริปเปอร์นะครับครับผมผู้ชนะฝ่ายน้ำเงินครับยุทธบาทา สุดยอดจริงๆครับ
NAKSU.